Amarinbooks Podcast.
เล่าไปเรื่อยกับองอาจ จิระอร สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับรายการเล่าไปเรื่อยดำเนินรายการโดยผมองอาจ จิระอรที่ปรึกษาสำนักพิมพ์อมรินทร์ครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมอยากจะหยิบยกเอาหนังสือเก่าเล่มหนึ่งมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะครับคำว่าเก่าในที่นี้ก็คือมันเป็นหนังสือที่ผมเชื่อว่าผู้ผู้ฟังหลายคนเนี่ยได้เคยอ่าน แล้วก็มีความประทับใจในเนื้อหา นั่นก็คือเรื่อง Wizard of Oz ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อภาษาไทยว่าพ่อมดแห่งออซ หรือพ่อมดมหัศจรรย์แห่งเมืองมรกตซึ่งจะบอกว่านิยายเรื่องเนี่ยถูกยกให้เป็นวรรณกรรมเยาวชน เขียนกันมานานแล้วนะครับ แล้วถูกเอามาดัดแปลงเป็นทั้งภาพยนตร์ ทั้งละครเวที ทั้งการ์ตูน หรือเอามาตีความใหม่อีกมากมายหลายเขาเรียกอะไรอ่ะในหลายๆมิติเลยทีเดียวกัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทีนะครับ วันนี้ทางอมรินทร์นะฮะโดยแพรวสำนักพิมพ์เนี่ยได้หยิบเรื่องนี้เอามาตีพิมพ์ใหม่กันอีกครั้งพร้อมภาพประกอบสวยงาม วันนี้เราจะมาคุยกันว่าหนังสือเล่มนี้ให้อะไรกับเราบ้างครับคุณฟังครับ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของ Wizard of Oz เนี่ย ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคิดถึงกันในมิติของความเป็นภาพยนตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หนังที่สร้างกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ยาวนานมากครับ เจ็ดแปดสิบ ปีเนี่ย ในยุคสมัยนั้นเนี่ย ในในในความเป็นหนังก็จะเป็นหนังขาวดำนะฮะ แล้วเทคนิคของการทำหนังสีเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มเกิดขึ้นเขาเรียกว่าระบบการถ่ายทำที่เรียกว่าเทคนิคคัลเลอร์นะฮะ ซึ่งจะทำให้ภาพออกมาเนี่ยสดใส หนังเรื่อง Wizard of Oz เนี่ยที่สร้างกันในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ก็ถ่ายทำเป็นภาพยนตร์สีเทคนิคคัลเลอร์ คือสีมันแจ่มมาก คือพูดง่ายก็คือว่าทันทีที่ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบเนี่ยก็เข้าไปค้นใน YouTube ดูก็มีนะฮะก็จะมีอ่ามันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรคัดสั้นๆนะฮะให้ให้เราดูแต่ก็ก็ต่อเนื่องจนจบนะฮะคือหนังก็จะเปิดเรื่องด้วยภาพสีซีเปีย นะก็เป็นสีออกสีน้ำตาลซึ่งคนสมัยนั้นเนี่ยก็ก็รู้สึกเฮ้ยก็ไหนบอกหนังเป็นสีไงทำไมเปิดมายังเป็นสีซีเปียหรือพูดง่ายก็คือขาวดำอยู่นะครับคือจะว่าไปนั่นก็คือเขาเรียกอะไรเทคนิคของการเล่าเรื่องนะฮะก็คือเดินเรื่องด้วยขาวดำ แล้วก็พอมีในภาพของการผจญภัยก็คือ ยามที่บ้านของโดโรธีเนี่ย โดนพายุไซโคลนนะฮะพัดขึ้นไปแล้วเนี่ยจริงๆน่าจะเป็นพายุทอร์นาโดนะฮะหมุนๆนะพายุทอร์นาโดเนี่ยแล้วก็พาบ้านทั้งหลังเนี่ยไปตกในดินแดนของพวกมัชกินเนี่ยฮะไปทับแม่มดที่มีรองเท้าวิเศษตายแล้วก็ต้องเริ่มในการผจญภัยเพื่อที่จะหาทางกลับบ้านของตัวเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่บอกว่าเออการที่เป็นเป็นหนัง ที่สร้างมาจากวรรณกรรมเยาวชนเนี่ยมันก็จะมีมิติของการถ่ายทอดที่แตกต่างกันไป เรามาพูดถึงในเรื่องของภาพยนตร์กันก่อนที่จะเข้ามาสู่หนังสือนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยจำภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทเพลง Over the Rainbow ซึ่งร้องโดยจูดี้ การ์แลนด์ จูดี้ การ์แลนด์เนี่ยนะฮะเป็นนักแสดงที่แสดงเป็นโดโรธีในเรื่องนี้นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโดโรธีในเรื่องเนี่ยก็ยังเป็นเด็กแต่ว่า จูดี้ การ์แลนด์อาจจะเขาเรียกอะไรร่างกายอาจจะเป็นสาวขึ้นมาแล้วแต่ก็พยายามจะ แต่งตัวให้ให้เป็นเด็กแต่อย่างไรก็ตามทีเนี่ยการแสดงของเธอเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสร้างความประทับใจให้กับเรามากคือในหนังเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยมันทำให้การเห็นภาพเนี่ยชัดเจนคือ ในในเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยก็จะเป็นวรรณกรรมเยาวชนนะฮะเป็นเรื่องราวเป็นตัวหนังสือไปเรื่อยๆแต่พอเป็นหนังเนี่ยมันมีความเป็นหนังเพลงงั้นความเป็นหนังเพลงเนี่ยมันก็ง่ายในการที่เราจะดูในการที่เราจะสื่อสารกับ กับตัวเราเองกับความคิดของเรานะฮะแล้วมันก็สร้างความประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้พูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่มีเพลงหรือได้ยินเสียงเพลง Over the Rainbow ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะนึกถึงจูดี้ การ์แลนด์ทุกทีไปเราก็นึกถึงว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีความหวังเรามีความฝัน เรามีดินแดนในจินตนาการในหัวใจของเราเสมอ กลับมาที่หนังสือนะฮะหนังสือเล่มเนี่ยพูดคือถ้าพูดง่ายๆว่าในเวลาเราอ่านหนังสือวรรณกรรมเยาวชนอย่างหนึ่งที่มันจะเหมือนกันก็คือการเดินทางผจญภัยของเด็ก มันอยู่ที่ว่าเด็กหรือวัยรุ่นคนนั้นน่ะ จะไปผจญภัยในแบบไหน หลักๆก็คือจะไปหาของวิเศษไหม จะไปหาสิ่งที่เอ่อเอามากู้โลกเอามาช่วยโลกอะไรหรือเปล่าคือหลักๆเราถ้าอ่านนิทานเลยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามทีนะฮะเราจะสังเกตว่าวรรณกรรมเยาวชนเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราติดอกติดใจเนี่ยมันมักจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างไปจากวรรณกรรมเยาวชนทั่วไป ท่านฟังครับ ในเรื่อง Lord of the Ring เนี่ยถามว่าเออเขียนกันมาตั้งนานแล้วเป็นร้อยปีแล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกเนี่ย ถึงวันนี้ทำไมยังมีคนอ่านอีกตั้งมากมายแล้วก็อ่านกันอยู่ตลอด ครั้งหนึ่งตอนที่ผมทำหนังสือเรื่องสุริโยไทยนะครับ ท่านมุ้ยได้ถามผมว่า ฉ่ำรู้ไหมว่าทำไมเรื่อง Lord of the Ring อ่ะ ถึงได้เป็นที่ติดอกติดใจของคนทั้งโลก ผมก็บอกว่าอ้าวเพราะว่าหนังสือมันดีใช่ไหมครับอะไรอย่างนี้ท่านบอกว่าเนี่ย ข้อวิเศษของ Lord of the Ring เนี่ย ใน หนังสือทั่วไปเนี่ยตัวเอกเนี่ยมันจะไปหาของวิเศษ จะไม่ช่วยโลก แต่ในเรื่อง Lord of the Ring เนี่ย ตัวเอก จะเอาของวิเศษไปคืนจะเอาของวิเศษไปทำลาย มันก็คืออีกมุมมองหนึ่งที่เฮ้ยมันก็ช่วยโลกเหมือนกันนะช่วยคืนความสมดุลและก็ความยุติธรรมให้กับโลก นั่นฟังครับ ในเรื่องการเดินทางของโดโรธีในเรื่องพ่อมดแห่งเมืองมรกตอันเนี้ย เราก็จะพบว่าเวลาตัวเอกเดินทางเนี่ยมันก็จะมีการผจญภัยแต่ในการผจญภัยของโดโรธีเนี่ย กับเจ้าโตโต้เนี่ยก็จะไปเจอเพื่อนสามคน ไปเจอหุ่นฟางซึ่งบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่ามันไม่มีสมองนะมันอยากจะได้สมอง โดโรธีบอกเอองั้นก็ไปด้วยกันสิเพราะว่าโดโรธีเนี่ยกำลังจะไปหาพ่อมดแห่งเมืองมรกตพ่อมดออสเนี่ยเพราะว่าเขาอะจะช่วยฉันกลับบ้านได้แล้วเขาก็น่าจะช่วยให้เธอเนี่ยมีสมองที่ แหลมคม อ่ะก็เดินทางไปด้วยกัน เดินไปเดินไปก็จะไปเจอกับดีบุกนะฮะก็คือจะเรียกว่ามนุษย์ดีบุกมนุษย์กระป๋องอะไรก็ได้นะฮะก็เป็นคนตัดฟืนอยู่ มนุษย์ดีบุกก็บอกว่าเฮ้ยไปด้วยสิ เขาเองเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาไม่มีหัวใจเขาอยากได้ได้หัวใจ อ่ะก็ไปด้วยกัน เดินไปเดินไปเดินไปก็ไปเจอกับสิงโตเจ้าป่า สิงโตก็บอกอ่ะไปด้วยกันไปทำไมอ่ะคือเขาอยากได้ความกล้า คือทั้งสาม เพื่อนของโดโรธีเนี่ย คนหนึ่งอยากได้ไม่มีสมองก็อยากได้สมอง อีกคนหนึ่งอยากได้หัวใจอีกคนหนึ่งอยากได้ความกล้าแล้วถามว่าในมุมมองของการเดินทางในครั้งเนี่ย แล้วเมื่อทั้งสามเนี่ยแล้วรวมทั้งโดโรธีด้วยเนี่ยไปเจอพ่อมดออสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าพ่อมดออสเนี่ยเป็นพ่อมดจริงๆเหรอ คือก็น่าแปลกนะฮะท่านผู้ฟังครับ ในดินแดนของบริเวณที่เป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งเนี้ย จะมี แผ่นดินอยู่สี่เหนือใต้ออกตกปกครองด้วยแม่มดจริงๆนะฮะ มีแม่มดใจดีสอง กับแม่มดใจร้ายสองก็รวมเป็นสี่แม่มดใจร้ายก็แพ้แม่มดใจดีอยู่แล้วคือแพ้โดยโดโรธีนะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าทะเลาะกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พ่อมดออสแห่งเมืองมรกตที่บอกว่าเป็นพ่อมดจริงๆนี่กลับไม่ใช่ เขาเป็นแค่ นักแสดงในคณะละครสัตว์ที่ มีความสามารถในการทำเสียง ในการเลียนเสียงในการพากย์เสียงได้มากมายเขาเองเนี่ยก็หลงมาอยู่ที่เมืองนี้นะฮะแล้วก็เออสร้างเมืองขึ้นมาในแผ่นดินเนี่ยสร้างเมืองขึ้นมาแล้วปกครองโดยที่ไม่ให้ใครรู้ว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพ่อมดเลย พูดง่ายๆก็คือ พ่อมดไม่มีอยู่จริง แต่ขณะเดียวกันทุกคนเชื่อว่าเขาเป็นพ่อมดเพราะเขาก็ใช้เขาเรียกอะไรเทคนิค ของตัวเองในการที่จะอยู่ในสถานที่นี้ซึ่งถามว่าการที่เขาจะต้องอยู่คนเดียว ปกปิดตัวเองจากสิ่งรอบข้างมันก็ไม่ใช่ความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดโรธีแล้วก็เพื่อนทั้งสามคนของเขาเนี่ยรวมกระทั่งไปถึงพ่อมดออสนะ ทุกคนขาดทั้งสิ้น ขาดความมั่นใจ ขาดความรัก ขาดความกล้า กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แต่ถึงที่สุดเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่เราพยายามจะค้นหาจริงๆเนี่ย มันอยู่ในตัวของเราเองทั้งสิ้นเลยเพียงแต่ว่า ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยหันกลับมามองตัวเองเราไม่เคยเปิดใจมองตัวเอง เราไม่เคยรับรู้ว่า เราเองเนี่ยมีค่า สิ่งหนึ่งซึ่งเพื่อนทั้งสามของโดโรธีมองเห็นก็คือว่าในการเดินทางอ่ะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ให้แต่ละคนเนี่ย ได้แสดงออกในสิ่งที่ตัวเองค้นหา แต่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเมื่อบอกความจริงว่าเฮ้ยคุณมีสิ่งนี้อยู่แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่เชื่อมันต้องมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างไหม ถ้าเอาเข็มหมุดผสมกับข้าวแล้วก็ใส่ลงไปในสมองของหุ่นไลกา หุ่นไลการู้สึกว่าเออ ฉันเริ่มที่จะมีสมองแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็แค่เป็นสัญลักษณ์บางสิ่งบางอย่างคือ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความมั่นใจ หุ่นดีบุกเองเนี่ยนะฮะ ก็ได้ได้หัวใจมา หัวใจของความรัก คือแล้วสิงโตเองก็มีความกล้าคือพูดง่ายๆก็คือว่า ความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ นะฮะใน เรื่องนี้ความเชื่อมั่นของตัวเองมันมาในรูปของสัญลักษณ์ แต่เราเองเมื่ออ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราจำเป็นไหมที่ต้องหาสัญลักษณ์หรือเราจะสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาในหัวใจของเราเอง ความรัก ความคิดของสมอง ความกล้าหาญ ผมว่ามันมีอยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เราละเลยมัน เราหันจะไปมองแต่สิ่งรอบข้าง เอาตัวไปเปรียบกับสิ่งรอบข้าง โดยลืมไปว่าแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆที่เราจะทำให้ใครสักคนหนึ่งที่เรารัก นั่นมันก็มีค่าควรแล้วที่เราจะภูมิใจในความเป็นมนุษย์ของเรา คุณผู้ฟังครับ บางครั้งมันก็มีการเปรียบเปรยเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยในเรื่องเนี้ยมันมีนัยยะมันมีอะไรซ่อนกันอยู่ไหม พูดง่ายๆก็คือถ้าเราอ่านในความเป็นวรรณกรรมเยาวชนเนี่ยเรื่องเนี้ยมันก็สอนถึงการแสวงหาการเดินทางความเสียสละ เหมือนกับเราอ่าน นิทานอ่านเทพนิยายโดยทั่วๆไปว่า ตัวเอกมันก็จะต้องมีการผจญภัยมันก็ต้องมีผู้ร้ายมันต้องมีแม่มดจะต้องมีคนแคระต้องมีพ่อมด คือมันจะต้องมีสิ่งมหัศจรรย์เพื่อมาพิสูจน์ตัวเอกในขณะเดียวกันมันก็ทำให้จินตนาการของผู้อ่านเนี่ยมันก็โบยบินไป และที่สุดเนี่ยครับมันก็จะต้องจบด้วย ด้วยความเขาเรียกอะไรอะ ธรรมะมันก็ย่อมชนะอธรรม เหมือนกับที่เรามักจะพบในประโยคสุดท้ายของนิทานว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรเป็นแบบนี้นะครับ ในเรื่อง Wizard of Oz เนี่ยมันไม่มีหรอกครับบอกว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ย มันสอนอะไร แต่สิ่งที่เราจะได้รู้มันก็คือบอกว่าเฮ้ย มันสอนให้เรารู้ถึงความมั่นอกมั่นใจในตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีนักตีความหลายคนนะฮะที่จะบอกว่าเฮ้ย ไอ้นิทานหรือวรรณกรรมเยาวชนเรื่องนี้มันซ่อนนัยยะทางด้านการเมืองมันซ่อนนัยยะทางด้านเศรษฐกิจไว้คุณดูสิเห็นไหมมนุษย์ฟางมันเป็นอะไรมันเป็นตัวแทนของสังคมเกษตรนะ มนุษย์ดีบุกมนุษย์โลหะมันเป็นตัวแทนของสังคมอุตสาหกรรมนะแล้วสิงโตอ่ะเอาสิงโตมันก็คืออำนาจของรัฐที่หรือ หรือประเทศอะไรต่างที่มันกำลังจะล่มสลายไงเพราะมันไม่มีความกล้า ก็ตีความกันไปได้ขนาดนั้นนะฮะมันก็อยู่ที่ว่าสัญลักษณ์อะไรต่างๆเหล่านี้เมื่อเราดูหนังเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะตีความซึ่งการตีความของเราไม่ได้หมายความว่าผู้สร้างเขาจะรู้สึกอย่างนั้นหรือผู้เขียนเขาจะรู้สึกอย่างนั้นกับเราไปด้วย ถ้าเราจะมองว่าเออ เรามองว่าการสร้างหรือการจินตนาการในการเขียนในการสร้างตัวละครขึ้นมาเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นจินตนาการมันเป็นความคิดนะฮะถามว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเราเคยไหมที่เราจะเล่านิทานให้ให้เด็กสักคนหนึ่งฟังเนี่ยเราก็มักจะเริ่มต้นจากสิ่งรอบๆตัว คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับว่าบ้านเราเนี่ยมันจะมีเพลงที่ ร้องให้เด็กฟัง จะอะไรจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องค่ะ เราอยู่กับเด็กเราเห็นพระจันทร์เราก็หยิบยกเอาสิ่งรอบๆตัวเนี่ย เข้ามาเล่าให้เด็กฟัง มันก็อยู่ที่ว่าในบริบทเราอยู่ตรงไหนตรงไหนของโลกแล้วเราจะเล่าเรื่องราวแบบไหนมันก็อยู่ในบริบทของสังคมตรงนั้นนะครับแต่ถึงที่สุดเนี่ย การยืนยงของวรรณกรรมเยาวชนเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับวรรณกรรมเยาวชนอีกหลายเรื่องซึ่งพออ่านแล้วเนี่ย เราได้มุมคิดเราได้มุมมองใหม่ๆขึ้นมาอยู่เสมอๆในความคิดนะครับ ในการไปกับการเดินทางครั้งเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เราจะพบว่า ในตัวหนังสือที่แม้จะมีความ ใช้คำว่าความหนาสองร้อยกว่าหน้านะครับสองร้อยห้าสิบหน้าเนี่ย มันมันมีความสวยของภาพประกอบนะฮะมันจะตัดขาดเราสิ้นเชิงออกมาจากความเป็นภาพยนตร์เลยผมว่าเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยถ้าเราไม่นึกถึงถึงหลังเนี่ย ผมว่ามันมันจะดีมากเลยนะฮะเพราะว่าเราเราจะ เดินทางไปในโลกของ แผ่นดินเนี่ยเดินไปตามถนนสายสีเหลืองที่จะพาเราไปสู่เมืองมรกตเนี่ยมันจะมีความสุขมากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้เรานึกถึงวรรณกรรมเยาวชนอีกหลายๆเรื่องนะฮะอย่างเช่นอลิสในแดนมหัศจรรย์เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าสองเรื่องเนี่ยเทียบกันเนี่ยมันก็เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ในความรู้สึกของของผมเองเนี่ยมันมีความโด่งดังพอๆกันแต่เราจะพบว่าอลิสในแดนมหัศจรรย์เนี่ยมันจะมีการเอามา ทำในเวอร์ชั่นที่มากกว่ามากกว่าในที่นี้อาจจะเป็นเพราะว่าอลิสในแดนมหัศจรรย์เนี่ยมันมีความเป็นแฟนตาซีมากกว่า มันมีเนื้อหาที่ เขาเรียกอะไรการผจญภัยที่หลากหลายมากกว่ามากกว่าการเดินทางของพ่อมดออสแต่ในแดนพ่อมดออสเนี่ยมันมีความง่ายในการรับรู้ คือมันอาจจะไม่ไม่หวือหวานะฮะเหมือนอลิส แต่ในความง่ายเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเดินไปใน ในชนบท เดินไปในทุ่งดอกไม้เดินไปในทุ่ง ทุ่งดอกไม้ที่มันมีความงามมันมี ชีวิตแปลกๆให้เราได้เห็นแต่ก็เนี่ยมันก็ไม่ไกลเกินไปจากความเป็นจริง ในความเป็นเด็ก ผมว่าแค่นี้มันก็ก็ก็น่าจะจะใกล้ตัวแล้วก็ให้ความอบอุ่นแล้วก็มันไม่มี ความโหดร้ายที่เราเห็นกัน ต้องใช้ว่ามากนักนะฮะแต่ว่ามากนักมันก็ยังมีฉากการฆ่าให้เราเห็นอยู่เหมือนกันนะฮะในในในหลายๆตอนทีเดียว คุณฟังครับ ในเรื่องนี้เรา เราอ่านแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า เราเดินตาม โดโรธีไปเรื่อยๆเราเห็นความ ผิดหวังเห็นความท้อถอย เอ่อในขณะเดียวกันเราเห็นการมองโลก ในแง่ดีมองโลกสดใสผมว่าการที่โดโรธีมองโลกสดใสเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆรอบตัวของเขาที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ย มีความมั่นอกมั่นใจ มีความรักแล้วก็ได้ดึงเอาศักยภาพในตัวเองที่กำลังแสวงหาออกมา คือมันไม่มีหรอกที่บอกว่าเฮ้ยเราเอาสมองมาใส่จริงๆนะฮะแต่ว่าจริงๆอะสมองเรามีแต่ว่าเราลืมไปเรามีความรักเราลืมไปเรามีความกล้าเราลืมไปบางทีเราอาจจะไม่ลืมแต่มันไม่มีสถานการณ์ ที่จะทำให้เราได้แสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาหรือเปล่า แล้วการที่จะแสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาเนี่ย มันก็ต้องอยู่ใน จังหวะ แล้วก็เวลาที่เหมาะสมด้วยเหมือนกัน คุณผู้ฟังครับจากเรื่องเนี้ยที่ผมอ่านแล้วเนี่ย เวลาเราโตขึ้น เราได้อ่านเรื่องเดิมที่เราเคยอ่านตอนเป็นเด็กผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่า มันให้ความรู้สึกให้ความคิดที่ใหม่กับเราอยู่เสมอ ทั้งสามอย่างที่ปรากฏอยู่ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นหุ่นฟาง มนุษย์กระป๋องดีบุกหรือสิงโต มันคือสิ่งเดียวซึ่งอยู่ในตัวของเรา มันไม่ได้มีหลายๆคนแล้วแต่มันมีเป็นคนเดียวที่รวมอยู่ในตัวของเราหรือเปล่า บางทีเราก็อยากจะมีสมองที่เฉียบคมในการตัดสินปัญหาอะไรต่างๆในการวิเคราะห์และก็แยกแยะอะไรต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่ง ในยุคที่ข่าวสารไหลเข้ามาหาตัวเรามากขึ้นเนี่ย ทั้งโลกของเทคโนโลยีทั้งโลกของโซเชียลเนี่ย ถ้าเราไม่มีสมองที่รู้จักคิดวิเคราะห์และก็แยกแยะ เราจะกลายเป็นเหยื่อ มันต้องมีเขาเรียกอะไรภาษาพุทธภาษาพระเขาเรียกมันต้องมี โยนิโสมนสิการ มันต้องมีหลักกาลามสูตรในการที่พิจารณาเฮ้ยอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งอะไรก็ตั้งคำถามกับทุกสรรพสิ่ง สติ แล้วก็นิ่ง นั่นนะมันมันอยู่ที่สมองของเรานะประโยชน์มันจะอยู่ตรงนี้ ในเรื่องของความรักเราจะพบว่าปัจจุบันเนี่ย เราโกรธง่ายเราเกลียดง่าย ทั้งๆที่เราสามารถจะเกลียดใครก็ได้โดยที่เราไม่ได้รู้จักหน้าค่าตาเขามาก่อนทั้งๆที่เขาไม่ได้เคยทำอะไรให้เรา จากข่าวที่เราเสพ ตรงนี้ฮะ มันควรจะทำให้เรารู้จักเออ เราเราเลิกเกลียดแต่หันมารักหันมามองทุกอย่างด้วยความรัก พูดง่ายๆก็คือวันนี้ เราแทบจะรักกันไม่เป็น เราควรจะหันมารักเออรักคนรอบข้างเราเลยพ่อแม่พี่น้องรักตัวเอง ถึงไม่รักก็ต้องมองด้วยความเมตตาเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เออเราเราเชื่อไหมว่าบางทีเราเราขาดตรงนี้ เราทำตรงนี้หายไป ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของความกล้าแล้วนะครับ ความกล้าคืออะไร เรามองได้ออกเป็นสองอย่างหนึ่งก็คือการแสดงออกซึ่งจะไปกระทำนู่นกระทำนี่ด้วยความกล้าหาญ แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังครับ ความกล้าที่แท้จริงเนี่ยก็คือความกล้าที่จะยอมรับ ความผิดของตัวเอง กล้าที่บอกว่าอันนี้ฉันทำไม่ถูก กล้าที่บอกว่าเอ้ยการกระทำวิธีคิดหรือต่างๆมันไม่ถูกต้อง ความกล้าตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆรูปแบบที่เราได้อ่านจากหนังสือเล่มเนี่ย เราจะได้กลับเอามาทบทวนว่า เราขาดอะไรไปหรือเปล่า ถ้าเราขาดอะไรไปเราก็เติมสิ่งนั้นให้กับตัวเราเอง ก็ค่อยเติมหรือในขณะเดียวกันเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นที่ปรึกษาของลูกหลานอย่างไรดี หนังสือเล่มนี้บอกเล่าถึงสิ่งเหล่านี้แหละครับท่านผู้ฟังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรเราจะส่งต่อความดีงามของหนังสือเล่มนี้ ไปสู่คนที่เรารัก ญาติมิตรลูกหลาน สิ่งเหล่านี้ครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะ เป็นวัคซีนที่สำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตสามารถที่จะดำรงอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีภูมิต้านทาน ขอบคุณและสวัสดีครับ เล่าไปเรื่อยกับองอาจ จิระอร
อบอุ่น ละมุนหัวใจไปกับพิโคโล สำนักพิมพ์น้องใหม่ในเครืออมรินทร์ที่พร้อมมอบประสบการณ์ รสชาติเล็กๆ ระหว่างบรรทัด ให้กับคุณแล้ววันนี้ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พิโคโล พิโคโล รสชาติเล็กๆ ระหว่างบรรทัด
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks